มาก
คุณพี่ไม่ได้เดือดร้อนเลย
ถูกค่ะไม่เดือดร้อนจริง
คือมีเงินในกระเป๋าหรือสลิ่มไหนคุยนักคุยหนาว่าเป็นคนรวยไงแค่ซื้อ
ว่ารวย
ไข่10 ฟองก็กินได้สักอาทิตย์หนึ่งมั้ง
ถูกอุ้ยบางครอบครัวเป็นเดือนนะคุณพี่เพราะว่าเขาไม่ได้บริโภคทุกวันอืม
ใครจะมากินไข่นี่ถ้าเธอท่านเพออีพวกสลิ่มถ้าเธอเป็นผู้หญิงเป็นชนีนะแล้วเธอทำวันหนึ่งนะเธอทำแต่ทำกับข้าวให้ผัวกินนะมีแต่ไข่เจียวไข่ตุ๋นไข่ทอดเลยนะฉันว่าผัวเธอน่ะไปมีกิ๊กแน่นอนเลยอีสลิ่มอีโง่
อ่า ไข่ต้มแล้วก็ไป ถูก ถูกค่ะคือที่มาพูดกันเนี่ยไม่ได้บอกว่าเรารวยหรือว่าอะไรนะคุณพี่แต่พูดถึงว่ามันเป็นเงินที่มันไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้เดือดร้อน
ไม่ได้เดือดร้อนอะไรจร
มีเงินิ
งๆถูก
ไม่เหมือน เรามีเงินเราพอเราตอนนี้เงินมันคล่องจับจ่ายใช้สอยคล่อง
ใช่ค่ะ
คนชาวบ้านก็มีรายได้จากโครงการรับจำนำข้าวจากยางพาราแปลกนะคุณน้องหายางพาราที่ใต้80
อืม ค่ะ
บาทก็บอกอยู่ไม่ได้แต่ที่อีสานเนี่ยนะคะกิโลละ80
ค่ะ
บาทบอกโอ๊ยดีใจมีความสุข
โอ้ดีใจ นะบางก็อย่างที่บอกคุณพี่บางคนเขาก็ไม่รู้จักพอไงได้คือจะเอาสองไง
คือ คนใต้ส่วนน้อยนะคะที่ไม่พอใจ
ค่ะส่วนน้อยส่วนน้อยใช่ใช่ต้องบอกต้องย้ำนะคะว่าไม่ใช่
คนใต้ส่วน
ทุกคน
คนใต้ส่วนใหญ่ที่เขาเป็นชาวสวนยางก็ไม่ได้เดือดร้อน
ค่ะ
เวลามาปิดถนนมันก็ปิดทีละมาทีละ10-20 คนเหมือนกันแหละคุณน้องขา
นั่นแหละไปก็ไปรวมกับไอ้ที่อยู่สีลมเมื่อวาน
<laughs> คุณน้องขาพอพูดถึงเรื่องภาคใต้คุณน้องพอเราขึ้นมาคุณน้องเห็นพูดอะไร
ค่ะ ค่ะ อ๋อเรื่องนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ติดตามนะคะเรื่องการอภิปรายค่ะนายถาวรเสนเนียมค่ะคุณพี่
นายถาวรเสนเนียม
ใช่ค่ะเขาก็มาอภิปรายเขาพูดว่าเขาบอกว่าไอ้งบประมาณที่รัฐบาลกู้มาเนี่ยในเรื่องของ3.5 ก็คือระบบจัดการน้ำ 2.2 ก็เรื่องของ โครงสร้างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ3.53 350,000 ล้านบาทเพราะว่าที่ต้องทำเพราะว่ามันเกิดวิกฤตน้ำท่วมเมื่อปี 2554 ซึ่งมันท่วมบริเวณภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างคือมันท่วมหนักตรงนี้เขาก็ต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้เสียถาวรเสเนียม
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อ๋อ อืม อ๋อ แล้วคือเขาบอกว่าไอ้สองกองทุนที่เขากู้มาเนี่ยเขาบอกคนใต้เนี่ยได้รับอานิสงส์น้อยมาก
อ้าว
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยทั้งที่ คนใต้ก็เสียภาษีเท่ากับประชาชนทั้งประเทศ
ก็ถูกต้อง
ทำไมถึงเหมือนกับว่าเงินที่ใช้จากที่กู้มาเนี่ยคนใต้เหมือนแบบไม่ค่อยได้รับประโยชน์อะไรเลย
คุณน้องขาคุณน้องจำได้ไหมคะตอนที่รัฐบาลของท่านยิ่งลักษณ์มาเป็นรัฐบาลก็อีพวกคนใต้บางส่วนน้อยไม่ใช่เหรอที่มันออกมาเห่าหอนว่ามันไม่ต้องการความเจริญเขาจะสร้างท่าเรือปากบาลาก็ไม่เอาเขาจะสร้างนู่นก็ไม่เอาเขาจะสร้างนี่ก็ไม่เอา
เออ ไม่เอา ไม่เอา อ๋อแล้วคือเขาก็มาพูดในเรื่องของว่าพวกการพวกถนนพวกทางหลวงต่างๆว่าเนี่ยทำไมแบบรัฐบาลถึงไม่เข้ามาดูแลถึงไม่ทำเลยอย่างเงี้ย
เรื่องนี้ไม่จริงนะคะคุณน้องขา
ค่ะ ทำไมคุณพี่
คุณน้องจำได้ไหมคะเมื่อปีที่แล้วที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ไปที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ย
ค่ะค่ะทำไมคะ
คือท่านก็คืออีพวกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะอีสสพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะซึ่งในชวนหลีกภัยเนี่ยนะคะเคยแจกที่ให้ผัว
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วจนศาลฎีกาเนี่ยสั่งให้ออกจากพื้นที่
อ่ะ อ่ะ ค่ะ
ก็คือมันจะมีอุโมงค์หนึ่งเนี่ยนะคะเขาเรียกอุโมงค์ร้านอาหารไทยเย็นอะไรก็ไม่รู้ที่มันรถติดมากๆเลยนะคะคือพรรคประชาธิปัตย์ก็คิ
ค่ะค่ะ
ด
อ่ะ
แต่ไม่เคยทำ
ไม่ทำไม่ทำนะ
พอท่านนายกยิ่งลักษณ์ไปก็อนุมัติงบประมาณให้
ค่ะ
มันด่านายกอีกว่าเขาคิดมาก่อน
เออ อ๋อ แหมคุณพี่ธรรมดาค่ะอันไหนที่มันคิดว่ามันจะเป็นผลสำเร็จและเป็นเรื่องดีเนี่ยเขาจะบอกของเขาหมด
แล้วอีกอย่างหนึ่งสนามบินภูเก็ตเนี่ยนะพรรคประชาธิปัตย์ก็คิ
ค่ะ อ๋อคิดอีกแล้วนะแต่
ด จะขยาย
อ๋อแต่ไม่ทำ
แต่ไม่ทำ
แต่ไม่ทำ
คิดเฉยๆโครงการแต่ไม่เคยเซ็น
เออ เออ ไม่เซ็นไม่ทำไม่ทำ
แล้วคุณน้องขาพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลมากี่ปีแล้วคะ
โอ้ยหมายถึงว่าที่เขามีพัก
ก็ 2 ปีกว่า
อ๋อ2 ปีใช่ใช่ถ้าเกิดพิเศษ2 ปีใช่ค่ะ
ก็ไม่เห็นคุณทำนะ
ถูกค่ะอย่าบอกว่าระยะเวลาน้อยหรือว่าอะไรไม่เกี่ยวนะคะ
ก็คุณไม่ทำอ่ะ
เออคุณดูคุณยิ่งลักษณ์นะคะ
มาเป็นยังไม่ถึง2 ปีเนี่ย
โหทุกอย่างเนี่ย
คิดจะทำตั้งเยอะตั้งแยะ
ค่ะแล้วก็ทำด้วยนะแล้วมีผล
กำลังทำอยู่ทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
แล้วไอ้2 ล้านล้านเนี่ยนะคุณน้องขาก็คือหนึ่งมันนอกจากว่าโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีโครงการรถขยายรางรถไฟเป็นทางคู่
อืม
ซึ่งก็จะทำทุกภูมิภาค
อืมอ่าใช่คุณพี่
มีโปรเจกต์เตรียมจะประมูลแล้วไปภาคใต้ก็อาจจะไปถึงชุมพรชุมพรไม่ใช่ภาคใต้เหรอหัวหินไม่ใช่ภาคใต้เหรอ
ถูกค่ะอันนั้นภาคใต้นะคะคุณถาวรค่ะที่อยากจะบอกว่าที่เขาพูดอย่างเงี้ยมันบอกว่าเขาคิดสั้นไปคุณพี่ในเรื่องที่เขาบอกว่า
เขาแค่จะโจมตี
ใช่แค่จะโจมตีคือถามหน่อยว่าถ้าเกิดสมมติทุกอย่างเนี่ยมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนี่ยแล้วคือสำเร็จหมดเนี่ย เขาในเรื่องของนักท่องเที่ยวหรือว่ารายได้มันเข้ามาพอเข้ามาปุ๊บอย่างที่คุณพี่เคยบอกอะมันกระจายไปหมดนะแรงงานเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยชาว
คือเขาบอก
บ้านมันกระจายไปหมด
ก็พอเขาจะทำไอ้ท่าเรือปากปลาก็ไอ้พวกสสพรรคประชาธิปัตย์นี่แหละก็ไปเกณฑ์คนมาประท้วงว่าไม่เอา
อ่า อ๋อ
แล้วพอว่าอย่างนี้มาบอกว่าเขาไม่ให้ความสนใจไม่ให้ความใส่ใจ
ใช่ค่ะ แล้วถามหน่อยไอ้ที่บอกว่าถนนผุถนนพังเนี่ยเห็นจริงๆหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือว่าไม่มีข้อมูลหรือว่า search ใน Google เอา
คุณน้องขา
คะ
ก็มันไม่เคยทำอ่ะคือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะ
อ๋อ อืม
มาเนี่ยพี่ไปที่ภาคใต้นะโอ๊ยตายแล้ว
อ่าค่ะคุณพี่
ถนนทำไมมันบ้านนอ
เออ
กบ้านนอ
คืออยากจะบอกนะคะพวกเขาเนี่ยไม่มาสนใจหรอกเวลาเขาไปเขาก็นั่งเครื่องบินนะคุณพี่
ก คือคุณพี่ไปเครื่องบินไปสมุย
อ่าค่ะ
สนามบินก็แบบเลิศหรูอลังการดาวล้านดวงไฮโซมากอะแต่พอออกไปจากสนามบินค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ อ๋อถนนธรรมดานี่คือแบบว่าไม่ได้เลยว่างั้น
ไม่มีไฟ
โอ้ตาย
พอออกจากประตูสนามบินคุณน้อง
ค่ะพี่มันอยู่อีกโลกหนึ่งเลย
มืด
เออ
ถนนเป็นหลุมเป็นบ่ออ้ายคุณน้องคุณพี่ขาแล้วคุณพี่จะไปสมุยคุณพี่ออกมาจากคุณพี่เป็นชาวเป็นไม่ใช่คนท้องที่ลูกจะไปยังไงวันนี้
อ๋อ อ่า อ่า เออคุณพี่แล้วก็แบบ
เดี๋ยวคุณพี่เป็นผู้หญิงสาวสวยเกิดขับรถขับลาไปแล้วไปหลงแล้วก็ถูกผู้ชาย
ใช่ค่ะ โอ
พวกชาวประม้งขืนกามอย่างเงี้ยค่ะคุณน้องค่ะ
เออ มันจะเสียหายนะคะชาวประมงอะค่ะ
คุณน้องก็คือ <laughs> นี่ตกลงไม่ใช่คุณพี่เสียหายล่ะคะ
อ๋อ พูดผิดสลับกันนะคะไม่จะเสียหายค่ะต่อค่ะคุณพี่ค่ะ
ก็คุณน้องก็คือบอกจากสนามบินเนี่ย
อืม
ถนนห่วยแตก
อ๋อ
ตายแล้ว
อะไรตกก็ไม่ทำอะไรตก
ไมโครโฟนเสียงดังเสียงดังใช่ไหมครับคุณน้องขา
ทำไมตก อ่ะ ยังดังอยู่นะยังดังอยู่นะอ่ะ
ยังดังอยู่ ก็คือคุณน้องขาก็คือ
ค่ะ อืม
ภาคใต้เนี่ยสสพรรคประชาธิปัตย์
จ้ะ โอ้เยอะแยะ
เป็นรัฐบาลมาแต่ว่าไม่เคยถนนหนทางไม่เหมือนภาคเหนือภาคอีสานครับพัฒนาแล้ว
เต็มพื้นที่ ถูกค่ะ ค่ะคือแล้วคืออยากจะมาบอกว่าเป็นเพราะว่ารัฐบาลแบ่งแยกเป็นเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยไปช่วยเหลือคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยก่อนไม่ใช่นะคะคือทุกอย่างเนี่ยเขายื่นมือไปช่วยแล้วแต่คือพวกคุณไม่เอาเองอ่ะ
แล้วเขาก็ทำโครงการไปถาวรศรีเนียมอย่าโกหกนะ
ใช่ค่ะ อ๋ออ๋อ
ก็อย่างรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ยคุณน้องขาเฟสแรก
ค่ะ อืม อืม
มันก็ไปถึงที่พิษณุโลกสายเหนือไปถึงสายอีสานไปถึงโคราช
ค่ะ ค่ะ
สายตะวันออกไปถึงพัทยาระยองสายใต้ก็ไปถึงที่หัวหินมันก็พอๆกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับคุณน้องก็คือมันก็พอๆกันสายเหนืออาจจะไปไกลหน่อยเพราะว่ามันทำง่ายกว่า
อ่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าสายอีสานก็ไปถึงโคราชก็200กว่าโลสายใต้ก็ไปถึงหัวหินก็เกือบ200โลก็พอๆกัน
อืม ค่ะ แล้วคือเขาก็คงไม่อยู่แค่นี้คุณพี่มันก็ต้องมีการขยายเริ่มต่อ
คือเริ่มมันก็ต้องเริ่มแรกมันก็
มันต้องเริ่ม ใช่เริ่มในโอเคใน
ที่มันพอจะทำได้
ในระยะนี้ก่อนอย่างนี้เออ
แล้วก็รถไฟทางคู่เขาก็กำลังจะทำแล้วไม่ใช่ว่าเริ่มทำจะทำแล้วจะเปิดประมูลในปลายปีนี้แล้ว
อืม
แล้วคุณถาวรเสนียมนี่ถามจริงๆเถอะนะคุณไม่เคยอ่านกฎหมายเลยเหรอคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ
ถูกค่ะ คืออย่ามาสักแต่ว่าจะโจมตีเลยนะคุณคือแล้วคือยิ่งมันเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าตัวน้องเป็นคนใต้เองอะน้องจะคิดนะเอ๊ะเขาก็คนใต้เหมือนกันสสก็เป็นสสภาคใต้แล้วทำไมเขาถึงไม่ทำทำไมเขาถึงต้องโยนให้คนอื่นทำหรือว่ารัฐให้งบมาแล้วแล้วเขาเอาไปทำอย่างอื่นเออมันก็ต้องน่าคิดต่อนะคุณพี่
แล้ว ทำไมภาคอื่นเนี่ยสสเขาเนี่ยพัฒนาทำให้ประเทศ
อ๋อ ถูกค่ะ
ภาคภูมิภาคของเขาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองแต่สสภาคใต้เนี่ยนะไม่เห็นวันหนึ่งไม่เห็นทำอะไรนอกจากคิดแต่จะฆ่าประชาชน
ใช่ค่ะ อืม ถูกค่ะก็อย่างที่บอกค่ะเกิดคือถ้าเกิดเป็นสสคนอื่นหรือว่าอย่างอื่นเนี่ยไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรนะแต่ที่นี่ไม่ได้นะไม่เห็นด้วยที่ฆ่าเลยนะคุณพี่
คุณน้องขาคือ
เออ
เราเคยเห็นถ้าสส
อืม
เคยเห็นสสพรรคอื่นด่าประชาชนว่าเป็นประชาชนสวะไหม
ไม่เคยค่ะคุณพี่เพราะมันหยาบจริงๆแล้วคือมันเหมือนว่าประชาชนคือผู้มีบุญคุณนะ
ก็มีแต่สสพรรคประชาธิปัตย์นายอะไรสสระยองอ่ะชื่ออะไรนะ
สาธิตปะคะสาธิตปิตุเตชะ
โอ้โหจำแม่นจริงเลยนะคะ
จำแม่นค่ะคนนี้ค่ะ
สื่อสารที่ปิตุเตชะเนี่ยนะมันด่าประชาชนว่าประชาชนสวะ
อ๋อ เออนะ ก็เนี่ยแหละคุณพี่คืออย่างที่บอกค่ะบางคนจิตใจมันต่ำอ่ะมันก็จะคิดได้แต่คำพูดพวกนี้แหละ
ก็เหมือนในอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยบอกว่าจะกำจัด
อ่ะ
คนเสื้อแดงให้ได้ภายใน3วันตอนปี52อ่ะคุณน้อง
อ่า แล้วเป็นไงล่ะ
แล้วเป็นไงกำจัดยังไงคะฉันก็ยังใส่เสื้อแดงเดินไปเดินมาระเหยรอยชาย
เออ ถูกค่ะ ใช่ค่ะคืออยากจะบอกว่าไอ้ที่บอกจะกำจัดเนี่ยวันที่19พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยได้ไปหรือเปล่าไปดูหรือเปล่าคุณคนเดียวมันจะไหวเหรอ
โอ้ยคุณน้องค่ะเสื้อแดงเอาแค่เปรียบเทียบกับเสื้อแดงกับอีพวกสลิ่มไอพวกกายบ้องวันนี้นะคะเอาแค่เสื้อแดงในแมคโดนัลล์กับ
เออ ถูกค่ะ
ในสตาร์บัคเนี่ยนะคะแบบแสดงไฮโซไฮโซหน่อยนะคะคือที่แบบคุณพี่ก็คือมันร้อนแต่ไปนั่งตรงอื่นมันก็ร้อนนะคะก็ต้องไปนั่งแอร์เย็นๆนี่แหละ
อ่ะ ค่ะ อ่ะค่ะ แอร์เย็นๆหน่อยอย่างเงี้ยอ่ะ
ตรงนั้นก็มีสักประมาณเกือบ 400-500 คนแล้ว แต่ว่าอีพวกเธอเนี่ยโอ้ยกายบองเนี่ยนะคะที่มาปิดสีลมเนี่ยนะมา20คนก็ปิดถนนได้
อ่า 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 โอ้ตายปิดได้มีเพราะว่าเดินเป็นแนวแนวหน้ากระดาน
คุณน้องขาคุณน้องจำได้ไหมคะตอนปีท่านนายกทักษิณเป็นนายกอยู่และมีม็อบเนี่ยคะมา
เป็นไม่ได้ค่ะ ค่ะ อืม
ท่านนายกทักษิณเคยสั่งให้ตำรวจทหารไปกระทืบประชาชนไหม
อ๋อไม่มีนะคุณพี่เออ
มีแต่จัดอำนวยความสะดวกให้เต็มที่
ใช่ใช่ เออ
ก็ซึ่งเป็นสิทธิ์คุณไม่ชอบรัฐบาล
ได้ชุมนุมได้แต่
คุณก็ประท้วงไปสิ
ถูกค่ะแต่ว่าอย่าทำความเดือดร้อนคือให้มันอยู่ในกรอบในขอบเขต
คือการประท้วงเนี่ยนะคะคุณน้องขาปิดถนนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติ
อ่ะ อืมอืมอืมไม่แปลก
ที่ไหนเขาก็ปิดถนนกันที่ยุโรปไอ้ที่นิวยอร์กเขายึดวอลสตรีทซึ่งเป็นศูนย์การเงินของโลกเขาก็ปิดถนนกันฮ่องกงเขาก็ปิดถนน
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ฝรั่งเศสเขาก็ปิดถนนไม่ใช่เรื่องแปลกการปิดถนนเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก
ค่ะ ค่ะ
แต่การยึดทำเนียบรัฐบาลการยึดสนามบินเนี่ยไม่สมควร
อันนี้ไม่ได้นะ ค่ะ ถูกค่ะก็ถ้าเกิดเป็นที่เมืองนอกเขาบอกว่าเป็นการก่อการร้ายได้เลยนะ
ไปที่อเมริกาเนี่ยนะครับถ้าที่ประเทศอเมริกาคุณบุกเข้าไปในทำเนียบขาวเนี่ยถูกยิงทันทีนะครับเพราะว่าเป็น
อ๋อ ค่ะ ถูกค่ะแล้วคือไม่ผิดด้วยนะ
ไม่ผิดด้วยครับเพราะว่าเขาถือว่าเป็นเขตความปลอดมั่นคงสูงสุดคุณบุก่เข้าไปเนี่ยเขายิงทิ้งทันที
ใช เออแต่นี่โอ้โหคุณมาอยู่เป็นเดือนนะจับตัวเฮ่กินเป็น10เป็น10 20ตัวเขาบอกว่าช่วงที่สลิมไปอยู่นะคุณพี่ตอนนั้นไม่มีตัวเฮ่เลยนะ
คุณน้องขาคุณพี่ทุนตัววรนุชเนี่ยนะคะคุณพี่ก็เห็นเขาก็น่ารักอ่ะเขาก็ว่ายน้ำแล้วเขาก็นอนอาบแดดเขาคงกินปลาก็มันเป็นอ่ะเป็น
ค่ะ อ่า อืม อ่า คือมันเป็นแหล่งที่อยู่ของเขาอยู่แล้วอ่ะคือแต่เจ้าของบ้านนะอย่างเจ้าของ
เขา แต่ว่าไอ้พวกนี้นะคะเข้าไปคุณน้องค่ะมันไปกินเขาว่าตัววรนุชเขาก็อยู่ของเขาดีๆ
เออ ไปเบียดเบียนอีกอ๋อ อ้าว โอ้ เออนะมันจะพูดอย่างคนพวกนี้จริงๆทำไมเขาอยู่ไหวกี่นาทีอะคะ
คุณน้องขาเหลือกี่นาทีคะเหลือ5 นาที
5 นาทีอะ
มีเรื่องอะไรอีกคุณน้อง
ก็เอาพูดถึงตัวเฮ่พูดซะหน่อยแล้วคุณพี่ที่สัปดาห์ก่อนนะเขาบอกว่ามีตัวเฮ่ขึ้นไปบนสภา
อะไร อ๋อ
เออตรงช่องแอร์ของสภาคุณพี่เขาก็แตกตื่นกันใหญ่เออไปไล่
ก็ไปไล่ ก็คุณน้องก็ไปไล่เขาว่าคือตัวคือมันก็ตรงนั้นมันก็เป็นคือบริเวณนั้นมันก็มีมันมีครูคลองเยอะ
อ่า อ่า อ่า
สัตว์พวกนี้มันก็อยู่แล้วคุณก็ไปไล่
อ่า แล้วคือคุณพี่คือ อันนี้เราคิดแบบชาวบ้านใช่ไหมคือมันคิดว่าโอเค ต้องบอกนะคะว่าสภาเนี่ยมันติดกับเขาดินแล้วคือทางมันต้องแบบระบบน้ำต้องเชื่อมต่อกันอยู่แล้ว
แต่มันเชื่อมต่อกันอยู่แล้ว
แล้วคือเขาดินอ่ะอยากจะบอกถ้าเกิดใครเคยไปนะคะมันจะมีบ้านเฮียด้วยนะขออภัยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดไม่มีสุภาพบ้านตัวเงินตัวทองแล้วคือเขาดินเนี่ยตัวเงินตัวทองเยอะมากไม่แปลกถ้าเกิดมันจะข้ามฝั่งมาสภาหรือมาทำเนียบ
แล้วในบริเวณทำสภาทำเนียบมันก็มีคลอง
ใช่มันมีคลองใช่มันมีคลอง
มันมีคูคลองเยอะแยะเต็มไปหมดคือตรงนั้นมันก็เป็นที่อยู่ของมันแล้วก็ไปคนก็ไปโอ้โหก็ปล่อยมันไป
อ่า อ่า อ่า